สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมมาพาน้องคำพองมาออกช่องนะคะ แล้วก็น้องพวยหอมนะคะ และน้องแสงมนนะคะ วันนี้เรามากินอะไรคะ เรามากินอะไร
ป้า
เรามากินปลานะคะ
ป้า
ปลายังไงเนี่ย
โบ
อาโม <laughs> เรามากินปลาเสือนะคะ
เสือ
ปลาเสือก็คือว่าปลาช็อกเกอร์นั่นเองนะคะ ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าปลาช็อกเกอร์นะคะ และวันนี้จะพาน้องๆนะคะมากินนะคะ ก็เราจะมากินกับพริกป่นนะคะ พริกป่นถั่วเน่านะคะ แล้วก็มีมะแข่นผสมไปด้วยนะคะ
เออ
นี่นะคะพริกมะแข่นนะคะกินจะเข้ากันมากเลยนะคะ
เขาพูดอะไรคะ
และวันนี้นะคะก็มากันสี่คนนะคะ และเราก็มาอยู่อ่าอ่าข้างหลัง
อีบอย
ข้างหลังบ้านน้องคำพองนะคะ วันนี้นะคะก็คือตั้งใจมาหานางเลยนะคะเพราะนางไม่ไปหาเลยนะคะ
มา
ก็เลยมาที่บ้านนางนะคะ
ที่ยัง
และวันนี้เราก็มากินตรงอ่าป่าป่าไม้นะคะ ไม้ไผ่ใช่ไหมไม้เออไม้ไผ่นะคะ ก็เรามานั่งกินตรงนี้นะคะ เพราะอากาศเย็นดีมากเลยนะคะ อยากให้พี่ๆได้เห็นวิวข้างหลังนะคะ แต่ว่ามันไม่เห็นนะคะ เพราะมันมีต้นไม้บังไว้หมดแล้วนะคะ เราก็เลยมากินตรงร่มต้นต้นไม้ไผ่นี่นะคะ
อีคำพอง ค่ะ จ้า
เอากินเลยเด็กๆนะคะ
กินได้
กินเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำไมมันถึงดำขนาดนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าน้องหอมเผานะคะ
มากินนะ
กินได้กินได้
มา เฮ้ยกินนะ
เป็นเพราะว่าน้องหอมเผามานะคะเอ่อไปเผาไฟมานะคะเพราะ อาจะปิ้งก็ได้นะคะ ปิ้งถ่านเบาๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเผาเลยก็ได้นะคะ ปลาแบบนี้นะคะ กินได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวมันให้แบบ นี่คีโลก็มาให้ดัก อย่างมดมากินนะ แล้วก็อ่าปลาแบบนี้นะคะ ก็มีทุกที่เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากกินก็หาซื้อกินเองนะคะ มันอร่อยนะคะ คนที่นี่นะคะ จะนิยมกินกันนะคะ ปลาช็อกเกอร์นะคะ อร่อยเนาะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะคะ น้องหอมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ ก็ มาอยู่ที่นี่ถึงจะกินเป็นนะคะ ก่อนหน้านั้นคือน้องหอมเคยโตมาที่เชียงตุงนะคะ ก็เลยไม่เคยกินปลาแบบนี้เลยนะคะ
มาไปเถอะเอ๊ะ
มาอยู่ที่นี่ก็เลยกินเป็นนะคะ แล้วก็ไม่เก็บอย่างลูก แล้วก็ทุกคนกินเป็นกันทุกคนนะคะ
เฮ้ย กินนะ
คือตอนอยู่เชียงตุงนะคะก็คือเขาจะปล่อยแค่ในบ่อน้ำนะคะ
กินนะ
ให้มันกินอ่าสาหร่ายในบ่อน้ำนะคะ
มันไปเข้าไป
แต่ว่ามาอยู่ที่นี่นะคะ
ได้ปะ
โอ้โห คนนิยมกินกันเยอะมากนะคะ ก็เลยลองกินลองทานดูนะคะ ก็ อร่อยมากนะคะ เนื้อมันแน่นนะคะ แล้วก็มัน
อืม
อร่อยนะคะ ก็เลยติดใจนะคะ ก็เลยกินนะคะ คือที่จริงก็เคยถ่ายทำคลิปแบบนี้ไปตั้งแต่ช่องเก่าแล้วนะคะ และคลิปในช่องใหม่นี้นะคะ ก็ยังไม่เคยได้ถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินปลาแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ เขามีคนขายนะคะก็เลยซื้อนะคะ
ครับ มีกาง มันมีกาง
อืม แต่ว่านอกินเหรอเนี่ย
มา
อืม เดี๋ยวจะแกะให้น้องพลอยหอมก่อนนะคะ เนื้อมันแน่นมากนะคะ
นะ
ปลาช็อกเกอร์นะคะ ก็ทำ
นะ นะคือน้องคือสีข้าวม่วงเก๋นะจ๊ะ
อ่า ปลาช็อกเกอร์นี้นะคะ ก็ ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ คือจะทำเป็นลาบก็ได้นะคะ ลาบปลาเสือนะคะ ลาบปลาช็อกเกอร์นะคะ ก็คนที่นี่จะเรียกเป็นปลาเสือนะคะ เพราะว่ามันลายเหมือนเสือเลยนะคะ <laughs> ก็ อาจะทำเป็นลาบก็ได้นะคะ และเอาไปต้มยำก็ได้นะคะ คนที่นี่จะชอบกินกันเยอะมากนะคะ และเขาก็ขายกันแค่กิโลละยี่สิบบาทเองนะคะ
ถูกไหม ไม่ไหวเลย
นี่นะคะ ก็ พอแกะมา เนื้อมันก็จะได้เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้นะคะ มันก็ไม่มีก้างเล็กด้วยนะคะ มันจะมีแค่ก้างใหญ่ๆเองนะคะ ก็กินง่ายนะคะ ถ้าก้างเล็กคือเด็กๆจะกินไม่ได้นะคะ แต่นี่ก้างมันใหญ่มันก็ อ่า กินได้ง่ายกว่านะคะ นี่นะ
อืม
นี่นะคะ จะกินส่วนหางมันก่อนเลยนะคะ เนื้อมันจะมารวมตัวกันอยู่ตรงหางมันนะคะ หางมันอร่อย หางก็คือจะมีแต่เนื้อเลยนะคะ
ไม่รู้กันนะ
โอ้เป๊ะแหละเป๊ะแหละ เมื่อก่อนนะคะ ยังไม่เคยกินก็คือกลัวเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้พอ พอได้กินแล้วก็ติดใจ <laughs> นี่เป็นไข่ของมันนะคะ อืม คือถ้าคนไปหามานะคะ ต้องขังไว้หนึ่งวันก่อนนะคะ ถึงจะกินได้ เพราะว่าปลาแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงโคนนะคะ มันอยู่ตรงโคน มันก็
อ่า
ถ้าเราไม่มาขังไว้นะ เวลาเรามากินมันจะแบบมีโคลนเยอะนะคะ ขี้โคลนนะคะ นี่นะคะ ได้ปลาเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ แต่ว่าหนังของมันนะคะ หนังของมันจะแข็งมาก หนังของมันจะแข็งมากนะคะ แล้วก็ เวลาจับต้องจับดีๆนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมือของมือนะคะ ด้านไปหมดนะคะ เพราะว่าหนังมันแข็งนะคะ อืม
อืม
อร่อยอร่อย หอมก็หมอกินเอ๊ะ
แมวมากอร่อยเลย
อร่อยเอออร่อยยกยกมือโชว์หน่อย จิ้งสุดยอดเลยนะ น้องพลอยหอมบอกว่าอร่อยนะคะ ป้านางก็ได้กินบ่อยนะคะ
ช่างมันเถอะแต่ปีห้องพ้องอยากก็
ถ้าเป็นปลาแบบนี้นะคะเราก็จะกินเล่นๆเองนะคะถ้ากินกับข้าวก็ไม่อร่อยนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าทำถ้าทำเป็นเมนูแบบอื่นนะคะก็จะอร่อยอยู่เนาะเพราะว่าจะทำอย่างเช่นลาบนะคะลาบปลาเสือ แล้วก็ต้มยำปลาเสืออย่างนี้นะคะจะอร่อยนะคะแต่ว่าถ้าเราเผากินแบบนี้ก็จะกินเล่นๆเองนะคะ เพราะว่ามือมันเปื้อนนะคะถ้าไปกินกับข้าวก็คงไม่อร่อยนะคะ แต่มดอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยยกมือหน่อย <laughs> อ่ะเอาเอาหนึ่ง อันนี้มันมีกลางอะ อย่างมดหมอแกงก้อยมือ
อืม
ของน้องค่อยหอมเด้อ
อืม
นี่นะคะ ข้าวหอมอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ พอเราอร่อยค่ะ
อืมสนใจมือเยอะ
มีกันมาก็เจี๊ยบเรากินเยอะกัน อืม อร่อย ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงลมไหมนะคะ
อืม
<laughs> ลมเย็นมาก อากาศดี หัวมันเดี๋ยวค่อยกินได้กินเลยค่ะกินหางก่อน <laughs> เพราะว่าหางมันมีเนื้อมันนะคะ เอาใหญ่ๆเนี่ย แก้วเนอะ
อืม ปลากรอบปลาลูก
ปลาเสือ
เสือ
ช่วงนี้จะดำๆหน่อยนะคะเพราะว่าน้องหอมไปหาปลาบ่อยนะคะ ขาวมากเลยนะคะ ในในสามคนสี่คนนี้น้องคำพองขาวสุดนะคะ <laughs> น้องคำพองโตเป็นสาวแล้วนะคะ ขาวมากเลย ส่วนน้องหอมก็คือไปหาปลาทุกวันนะคะไม่มันคือไม่ได้อยู่ในร่มนะคะก็เลย
นี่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 
ไปหาปลาแทบทุกวันนะคะ ก็เลยดำ ปกติก็ดำอยู่แล้วนะคะ <laughs> อร่อยมากเลย ดูนะคะส่วนของขี้มันก็ จะอยู่ตรงท้องมันนะคะ นี่ออกมาแล้ว นี่นะคะขี้มันจะติดกับหัวมันเลย
ตอนไหน
ขมมากนะคะบางคนก็ชอบกินหน้าบางคนก็กินแต่ว่าน้องหอมไม่กินนะคะ นี่นะคะ มันจะมีคนแต่ว่าอันนี้เราขังไว้หนึ่งวันแล้วน่าจะไม่มีคนแล้วนะคะ ไม่หอมกินนะเนี่ย
เออก็คนที่ยาวกว่าเอา
ฮัลโหลมานั่งนี่รอ
มา
ไปไปมามาตลอดเลยนะค่อยหอม อืม อร่อย กินโชว์กองมาหน่อยค่ะ
อืม
นั่งไงค่อยหอมนั่งไง
แม่เออ
นี่นะคะเป็นชิ้นเป็นอัน เนื้อแน่นมาก มันๆนะคะอร่อย
แม่
อืม เนื้อมันอร่อยมาก
หนูว่าอร่อยมากเลยนะ
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆอ่ะ
เห็นพี่ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านมากเลยนะคะที่ อ่าเคยบอกว่า ก่อนหน้านั้นนะคะที่เคย ถ่ายลงคลิปไปครั้งหนึ่งเนาะก็มี พี เอฟ ซี บอกว่าไม่เคยกินนะคะแล้วก็ปลาแบบนี้คนอื่นเขาไม่กินกันนะคะที่จริงกินนะคะเคยเห็นออกในรายการช่องในรายการอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะก็ คือเขามาทำปลาช็อกเกอร์นี่แหละนะคะกินนะคะแล้วก็ในรายการอึ้งทึ่งเสียวด้วยนะคะ อร่อยมากเลย อืม อร่อยไหมคะ
แม่มองทาง
ฮัลโหลไปไปมามาอย่างเดียวเลยนะพี่หอม น้องพวยหอมบอกว่าจะไปอีกแล้วนะ เวลาถ่ายคลิปไม่เคยอยู่ตอนไม่เคยหยุดถึงจบเลยนะคะ อืม อร่อย ถ้าใครอยากกินก็ลองลองเอ่อลองกินดูนะคะมันอร่อยนะคะมันมัน แล้วก็จะออก อ่าเนื้อมันก็แน่นนะคะ คือคนที่นี่นะคะคนที่นี่เขาจะเรียกว่าปลาเสือนี้นะคะคือจะเป็นปลาที่อร่อยมากเลยนะคะ ปลาที่อร่อยมาก เพราะว่า ปลาแบบนี้นะคะถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะไม่รู้ว่า อ่าคนกินนะคะก็ประมาณนี้เนาะเหมือนที่ประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะบางคนก็ไม่รู้ว่าปลาแบบนี้มีคนกินด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ที่จริงคือคนกินนะคะ ถ้าเอาไปทำเป็นลาบนะคะจะอร่อยมากเพราะว่า ลาบมัน มันอร่อยเพราะว่าเนื้อมันแน่นนะคะแต่ว่ามัน มันจะทำยากนิดนึงนะคะ เวลาเราแกะมานะคะ แกะตัวของเขามันจะยากมากนะคะ คือเวลาแกะตัวมันมานะคะ เราก็ ต้องเอาครีมนะคะ ต้องใส่ถุงมือข้างนึง แล้วก็อีกข้างนึงถือครีมนะคะ แล้วก็ดึงหนังมันออกนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเราจะเอาหนังมันออกไม่ได้เลยนะคะ เพราะหนังมันแข็งมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราจับนานๆนะคะ มือเรา มันทำให้มือเราด้านด้วยนะคะ อืม ทำลาบปลานี่คืออร่อยสุด แต่ถ้าเราอยากกินเล่นๆก็เผากินแบบนี้เลยนะคะ นางม้วนกินเก่งมากเลยนะ <laughs> อืม ส่วนหัวมันจะออกขมๆมันๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ขมนี่คือมันจะเป็นขี้ขี้ของเขามันเวลาเราปิ้งมันจะแตกนะคะ มันก็เลยเละใส่นะคะ แต่ว่า มันขมแบบ มันไม่ได้ขมมากนะคะ มันขมแบบออกรสชาติหวานๆนะคะ คือกินได้นะคะ ที่จริงน้องหอมเป็นคนที่ไม่ชอบกินขมนะคะ แต่ว่าขมปลานี่คือกินได้อยู่นะคะ เพราะว่าเรากินกลืนเข้าไปนะคะ มันก็จะหวานๆตรงคอนะคะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ ที่บอกเลยว่ามีรสชาติมันๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าหัวมันนะคะ มันจะมีเลือดนะคะ เลือดเอ่อมันจะ อยู่ตรงหัวมันนะคะ เวลาเราปิ้งมานะคะ เลือดของมันก็จะเป็นก้อนนะคะ เรากินก็เลยมันๆนะคะ ดูนะคะ เนื้อมันอร่อยขนาดไหนนะคะ แทบไม่ได้จิ้มน้ำเอ่อแทบไม่ได้จิ้มพริกเลยนะคะ อร่อยมากกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ เพราะว่าก่อนปิ้งก็ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ ก็คือเอามาปิ้งเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ หัวมันทั้งอันกินสุดท้ายเหลือแค่นี้นะคะ <laughs> เหลือแค่ปากอย่างเดียวนะคะ เพราะมันกินได้หมดทุกที่เลยนะคะ กิน มันมีที่กินเยอะนะคะ ก็กินได้หมดนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ โลละแค่โลละยี่สิบบาทเองนะคะ ก่อนหน้านั้นเนาะ ถ้าพ่อน้องคำพองไม่เสียเนี่ยคือจะได้กินปลาบ่อยมากใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วปลาเสือแบบนี้ได้ไหมพ่อเคยหาได้ไหม
ได้ได้เกือบทุกวันเลย
อ๋อ ได้เกือบทุกวันนะคะ เพราะว่า ตอนที่พ่อน้องคำพองยังไม่เสียนะคะ ก็ไปหาปลาเป็น เป็นนักล่าปลาเหมือนกันนะคะ หาปลามาขายทุกวันนะคะ ก็ได้ปลาเสือแบบนี้ได้ได้ทุกวันน้องคำพองบอกนะคะ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่ก็ไม่ได้กินปลาแล้วเนาะ
อืมค่ะ เปิ้นปั่นได้ยังไง
อืม
ลูกบอกว่าเปิ้นปั่นได้ยังไง
อืม มีแต่คนอื่นเขาให้นะคะ เพราะว่าตอนที่พ่ออยู่ก็คือได้กินทุกวัน พอพ่อเขาไม่อยู่ก็มีคนข้างบ้านบ้าง คนอื่นบ้างนะคะ มาให้กินปลา น้องคำพองบ้านน้องคำพองเหลือกันอยู่แค่สี่คนห้าคนนะคะ ก็คือมันไม่มีหัวหน้าครอบครัวแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่น้องคำพอง แล้วก็พี่ชายอีกสองคนก็ยังไม่โตนะคะ พี่ชายคนโตก็อายุเท่าไหร่ ยี่สิบยัง
สิบ ยี่สิบในตัว
กี่เออกี่ปีแล้ว
ประมาณสิบเก้าที่นี่ค่ะ
สิบเก้าแล้ว พี่ชายคนโตก็เพิ่งอายุสิบเก้าเองนะคะ ก็ยังยังอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ยังทำงานอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีงานอะไรตลอดนะคะ ทำงานก่อสร้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ไปทำงานที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ เสาหลักบ้านก็มีแม่นะคะ แม่คนเดียวที่ต้องหาเลี้ยงลูกสามคนนะคะ แล้วก็มีแม่เฒ่าอีกคนนึงเนาะ ยายนะคะ ยายก็อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มีใครแบบยังไงอะ คือไม่มีรายได้จากไหนเนาะ แต่ละคนก็คือต้องช่วยทำกันทำมาหากินนะคะ ก็เลยเวลาไม่มีกับข้าวหรืออะไรอย่างงี้ก็คนข้างบ้านจะมาให้บ้างนะคะ ก็ตอนที่พ่อน้องคำพองยังไม่เสียก็คือ พ่อน้องคำพองเป็นคนหาใช้จ่ายเลี้ยงครอบครัวนะคะ ก็ตั้งแต่พ่อน้องคำพองเสียไปก็ไม่ได้กินปลา <laughs> ก่อนหน้านั้นพ่อน้องคำพองจะเป็นคนหาปลานะคะ ก็ได้กินตลอด พอแล้วนะคะ กินเนี่ยนั่งดิกินก็เปลือกมันเป็นกองเลยนะคะดู <laughs> กองตรงหน้าน้องหอมเต็มไปหมดเลยนะ พอแล้วกินเยอะมากแล้ว ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดูมือมือเลอะไปหมดเลยนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครอยากกินก็ซื้อมาปิ้งหรือว่าย่างกินก็ได้นะคะ และหรือว่าทำเมนูอย่างอื่นก็ได้นะคะ <coughs> หรือว่าจะเอาเป็นตัวไปนึ่ง แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มสามรสก็ได้นะคะ เมนูปลาเสือนี้นะคะ ก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นต้มแซ่บนะคะ หรือว่าจะทำเป็นลาบนะคะ จะปิ้งจะเผาจะนึ่งได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วแต่เราชอบว่าเราอยากกินแบบไหนนะคะ และวันนี้น้องหอมก็มาในเมนูที่เผานะคะ เผาเป็นตัวนะคะ ก็มากินกับพริกมะแขวนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็น้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เราก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ากินอิ่มแล้วหมดแล้วนะคะ นานๆทีจะได้กินของแบบนี้นะคะ นะคะ ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย